สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดเดินทางมานะครับเอาตัวเลขลาวพัฒนานะครับมา บนนะครับองค์ปู่ศรีสุทโธนะครับเนาะ ครับมื้อนี้เอาตัวเลขแนวทางมา มาบนนะครับปู่ ครับมาบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็คือ มื้อนี้นะครับนะ หลังจากแอดเข้าไปทำพิธี เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยมา ลงคลิปสู่พี่สู่น้องเฮานะครับเพื่อ ตัวเลขนะครับที่แอดเสียงปิงปองนะครับภาวนา <coughs> ขอบารมีปู่นะครับแอด กราบไปอธิษฐานนะครับเนาะ ขอตัวเลขปิงปองนะครับแอดจับทีเดียวนะครับขึ้นมาสาม ลูกนะครับเนาะลูกปิงปองนะครับพี่น้อง คือ ได้เลขนะครับเนาะถ้าเป็นตัวแผงนะครับก็จะชนกันกับเลขของแอดนะครับ เพราะว่าได้ตัวเลขนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ สองสองศูนย์นะครับเนาะ เป็นตัวร่องของแอดนะครับ สองสองศูนย์นะครับ ครับแอดจับมาได้นะครับเพราะว่า ครับส่วนตอนเวลาที่แอดเข้าไปทำพิธีขอเสียง จับปิงปองนะครับเพราะว่าหลังจากแอด ไปกล่าวขอพร ครับเอาตัวเลขมาบนปู่ไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้นะครับเนาะเลข ลาวพัฒนาของแอดนะครับ เอามาบนอยู่ในชุดที่แอด ลงสู่พี่สู่น้อง ลงทางช่องเนาะครับเนาะสู่พี่สู่น้องเขาชมแล้วนะครับแอดก็เลยเดินทางมา ครับเอาตัวเลขชุดนี้มาบนก็คือ เลขสี่โตนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับ เลขสี่นะครับ เลขสองนะครับเลขหกนะครับเนาะครับ ครับอยู่ในชุดวินละแอดจับคู่ออกมาก็คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หกหกสี่นะครับ ครับเป็นที่น่า อัศจรรย์นะครับเป็นที่น่าขนลุกน้ำนะครับแอด บอกปู่ไว้แล้วนะครับก็ ถ้ามันสิออกในชุดนี้อีหลีนะครับแอด กล่าว อธิษฐานเนาะครับเนาะขอ บารมีปู่นะครับ จังค่อยจับเสียงปิงปองนะครับเนาะ บอกเป็นขันเป็นตอนไปก็คือ ถ้าจับ <coughs> ออกมานะครับหันเลขของแอดสิออกหรือว่าปู่สิให้มาเป็นตัวใด หรือว่าเลขลาวพัฒนาของแอดที่มาบนปู่ไว้ครับปู่สิซอย เหลือให้มันออกนะครับก็เลยจับปิงปองนะครับ หันสิออกมาตัวใดเด้อปู่ แอด บอกกับปู่ไว้เนาะครับเนาะ ให้จับปิงปองออกมาได้ตัวเดียวกันครับที่ เอามาลงสู่พี่สู่น้องเฮานะครับก็คือ ได้ออกมาก็คือสองสองศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับได้ออกมาก็คือสองสองศูนย์นะครับเนาะ ครับถ้าเฮาจับแผงเลขอยู่ในชุดนั้นนะครับ ก็จะเป็นสี่ศูนย์นะครับแล้วก็เป็น สองสองนะครับแล้วก็เป็นสองศูนย์ เอาขนเคียงลุกพี่น้อง เอฟ ซี มาชนตัวเลขของแอดก็คือสองศูนย์นะครับเนาะ สี่ศูนย์นะครับชนกันนะครับเนาะ สองศูนย์ สี่ศูนย์นะครับเนาะ ครับแอดจะฟันให้พี่น้องเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ มีความมั่นใจนะครับ พี่น้องหลังจากเดินทางมาหาปู่แล้วนะครับเนาะ ครับนี่คือ วัดศรีดารามนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี องค์ปู่ศรีสุทโธเนาะครับเนาะ ครับ ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทางผ่านไปคำชะโนดพี่น้อง เอฟ ซี คงจะรู้ดีเนาะครับเนาะท่านใดที่เคย ก็มากราบไหว้ขอพรปู่นะครับ ครับถ้าแตกเลขในชุดนี้นะครับแอดบนปู่ไว้นะครับจะเฮ็ดต้นเงินมานะครับ ถวาย องค์ปู่นะครับ ครับ ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ จะมารวม ทำบุญ ย่อนลงตู้บริจาคอยู่หอปู่เนาะครับเนาะ หนึ่งพัน บาท ครับ ถ้าโชคมันหลายกว่านั้นนะครับแอดก็ สิมารวมบุญหลายกว่านั้นเนาะครับเนาะแต่ว่าให้ ให้มันเข่าสะก่อนนะครับ พี่น้องซี่แนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับที่แอดเดินทางมา บ่ได้มาขอ ตัวเลขจากปู่นะครับ เพียงแต่ว่ามาขอ บนปู่ไว้เนาะครับเนาะครับบนปู่ไว้ให้มันเข่านะครับถ้าเข่านะครับแอดก็เว้ากับปู่ไว้ครับจะเอาเงิน มารวมทำบุญอยู่ในวัดนะครับ เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับหยอดลงตู้ อยู่หอปู่นะครับไว้ถ้าให้ ทางวัดเพิ่นนะครับ เอาไป <coughs> สร้างวัดสร้างว่าหรือว่าสร้างปฏิสังขรณ์อยู่ในวัดเนาะครับเนาะ ครับเอาไว้ทำบูรณะสิ่งต่างๆอยู่ในวัดนะครับ พี่น้องเอา พี่น้องกะ พิจารณาเอานะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะครับสำหรับแอดกะ มีไว้ ให้พี่น้องเฮานะครับ แต่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะให้โชคให้หมานไปนำกันนะครับ กับแนวทางของแอดเนาะครับเนาะ เอาย้ำรอบสุดท้ายนะครับ มา เอาตัวเลขมาบนปู่เนาะครับ ก็คือ เป็นเลขชุดนี้นะครับ พี่น้องซี่ที่แอดมาบนไว้เนาะครับเนาะ ครับแล้วแอดจะขึ้นมาอยู่หน้าจอนะครับอยู่ อยู่หน้าหอปู่นะครับแอดจะขึ้นมาอยู่หน้าจออยู่หน้าหอปู่เพราะว่า เลขปิงปองนะครับแอดกับถ่ายไว้นำกันนะครับเนาะครับถ่ายรูปไว้นำกัน เพราะว่า จับทีเดียวนะครับ พี่น้องขึ้นมาสามไข่เลยเนาะครับเนาะ หน่วยปิงปองเนาะครับเนาะจับขึ้นมาแล้วก็ได้สามลูกสามหน่วยนะครับ ก็คือเลขสองแล้วก็เลขสองแล้วก็เลขศูนย์นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะลาวพัฒนา มื้อนี้นะครับ มีโอกาสเป่ามีโอกาสเบิ้ล มีโอกาสมาตัวเก่าก็คือสองสองนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดจะจับคู่ให้รอบนี้นะครับเนาะ ครับไป เบิ่งเทียบเคียงใส่กันกับชุดที่แอดเอามาบนไว้นะครับ พี่น้องก็คือ สองสองนะครับ สองศูนย์นะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์นะครับเนาะหรือว่าจะออกมาเป็นเลขสามตัวสอง สองศูนย์ ที่ปูไหมาเนาะครับเนาะ จับปิงปองมือนี้เอาให้โชคให้มันกันสุขูสุขคนครับ สวัสดีครับ